ได้เวลาก็มาพบกัน ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย
คุณผู้ชมคะกิฟพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเรามาเพื่อที่จะพูดคุยกับเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณธงชัยศรีเหราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ธงชัยคะปลูกหน่อไม้ฝรั่งมากี่ปีแล้วคะ
สองปีแล้วครับ
สองปี
ครับ
พื้นที่เดิมนี่เป็นพื้นที่ทำอะไรมาก่อน
ทำอ้อยครับ
เป็นพื้นที่ไร่อ้อย
อ้อย ครับ
ทำไมถึงปรับเปลี่ยนพื้นที่จากไร่อ้อยมาเป็นหน่อไม้ฝรั่งอะคะ
คือหนึ่งหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันจะได้ไว
อืม
ได้ผลผลิตไว
ค่ะ
แล้วก็ ค่อนข้างจะการครองชีพจะอยู่ได้มากกว่าอ้อยก็หนึ่งปีได้ครั้ง
ค่ะ
หน่อไม้ฝรั่งเดือนละสี่ครั้ง
อืมทีนี้หลังจากที่เอ่อปรับเปลี่ยนพื้นที่จากไร่อ้อยมาเป็นหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยปรับพื้นดินยังไงปรับสภาพดินยังไงคะ
ครับ ครับ ก็ปรับสภาพดินก็โดยมากก็จะเอาสารซิลิคอนเอามาปรับสภาพดินก่อนที่จะทำร่อง
อืม
ตอนเราเนี่ยก่อนที่จะฝืนเนี่ยเราก็เอาปุ๋ยปรับสภาพดินใส่ไปก่อนแล้วเรากลบทับ
ค่ะ ทีนี้หลังจากที่ปรับสภาพดินแล้วดินดีขึ้นอย่างที่พี่ธงชัยบอกแล้วได้มีการดูแลหน่อไม้ฝรั่งก็คือให้ปุ๋ยสูตรสูตรอะไรนะคะ
สูตรสิบสี่ห้าสี่อะไรเงี้ยครับครับ
สิบสี่ห้าสี่ซึ่งก็มีส่วนผสมของกรดซิลิคอน
ครับครับ
ตัวนี้ใช้แล้วเนี่ยดีกับต้นหน่อไม้ฝรั่งยังไงบ้างคะ
ดีมากหนึ่งต้านทานโรค
อืม
โดยมากหน่อไม้ฝรั่งเราเนี้ยถ้าว่าเราคุมคุมโรคเชื้อราไม่อยู่นะ เราจะไม่ได้หน่อ
อืม
เพราะมันจะเป็นในเงาเป็นในรากเลย ตอนนี้ถ้าเกิดเราใช้กรดซิลิคอนของสูตรตัวนี้แล้ว เมื่อมันจะช่วยต้านทานโรคตัวนี้ด้วยใช่ป่ะมันก็ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นไง
ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่มีปุ๋ยตัวนี้มาเอาปุ๋ยเคยผมเคยใช้อื่นๆนะนะ มันมันไม่คุมไม่คุมเชื้อราช่วย
อืม
มันก็จะได้ผลผลิตได้แต่ว่าได้ต่ำ
อืม
นะครับ
ค่ะก็คือตัวกรดซิลิคอนเขาไปช่วยเสริมในเรื่องของภูมิต้านทาน
ครับ ครับผมครับ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของโรคราอย่างที่พี่ธงชัยบอกเมื่อสักครู่นี้ลดน้อยลง
ครับครับ ครับครับ ครับครับ
ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ที่ใช้ปุ๋ยทั่วๆไปเนี่ยนะคะก็ลงทุนเยอะไหมคะสำหรับการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
ต้นทุนสูงนะครับคือว่าเมื่อก่อนผมจะใช้ไร่ละหนึ่งลูก
สูง ไร่ละหนึ่งลูก
หนึ่งลูกคือห้าสิบกิโลกรัม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ใช้แค่ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่
อืม
คือก็ประหยัดต้นทุนขึ้นไปอีกนะ
ค่ะ
รายได้เราก็เพิ่มเพิ่มจากลดต้นทุน
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกษตรกรลดต้นทุนได้ก็จะมีส่วนต่างซึ่งเกษตรกรก็จะเหลือเงินมากขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะ
ครับผมครับครับครับ
แล้วในส่วนของเอ่อต้นทุนที่ลดลงนอกจากเรื่องของปุ๋ยที่ใช้น้อยลงแล้วเนี่ยเรื่องเอ่อยากำจัดศัตรูพืชต่างๆน้อยลงไปด้วย
ก็น้อยลงไปด้วยน้อยลงไปด้วยครับครับ
ใช่ไหมคะซึ่งปกติเนี่ยเอ่อต้องลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของยากำจัดเชื้อรา
ครับ ครับใช้มากใช้มากเลยเมื่อตะก้อนนะเมื่อก่อนนะนะเริ่มต้นเนี่ยใช้มากเลยแหละ
ใช้มาก อืม
คือว่าเดือนนึงเนี้ยผมจะฉีดประมาณหกครั้ง
หกครั้ง
หกครั้งต่อเดือน คือว่าปุ๋ยซิลิคอนตัวเนี้ยมันช่วยช่วยคุมกันโรคเพิ่มภูมิต้านทานให้กับพืชไง
อืม
เราก็ลดลดยาตัวนั้นไปคือต้นทุนนั้นมันลดจากสารเคมี แล้วก็ปุ๋ย
อืมค่ะ
ลดได้เยอะลดได้เยอะ
ถ้าจะเปรียบเทียบเป็นเงินล่ะคะพี่ธงชัยสามารถที่จะลดได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็จริงๆก็น่าประมาณ
ต่อไร่
ต่อเดือนเนี่ยต่อไร่นะ
อ่า ค่ะ
ต่อเดือนเนี่ย ก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน
โอ้โห
บาทต่อเดือน
โหลดลดรายจ่าย
ครับ
สองพันห้าร้อยถึงสามพัน
ลดรายจ่าย ครับผม
บาทต่อเดือนเลยทีเดียว
ครับครับใช่
แล้วผลผลิตเป็นยังไงคะ หลังจากที่ใช้ตัวกรดซิลิคอนแล้วเนี่ยผลผลิตดีขึ้นไหม
ดีมากครับดีดีขึ้นเยอะเลยแหละคือว่าจาก
ต่อไร่ต่อวัน
ต่อไร่เนี่ยเราเก็บเก็บหน่อเนี่ยนะ
อ่าค่ะ
ต่อวันเนี่ย มันจะได้ประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาท
อืม
แต่ตอนนี้ผมใช้กรดซิลิคอนผมเก็บได้ไร่ละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โอ้
ครับ
เพิ่มขึ้นตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหมคะสำหรับการปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
ครับ ครับ ครับ
พี่ธงชัยค่ะอยากจะให้พี่ธงชัยค่ะได้แนะนำคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งแต่ว่าต้นทุนการผลิตอาจจะสูงนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
นี่ก็ถือว่าพี่ธงชัยประสบความสำเร็จและในเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปรับปรุงบำรุงดินอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างไรบ้างคะ
ครับ ใช่ ครับครับ อ่าคนที่ดูรายการอยู่ขณะนี้นะครับ ผมทำไออาชีพเกษตรกรเนี่ยมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ
อืม
แต่พอมาเจอปุ๋ยซิลิคอนตัวเนี้ย ทำให้รายได้เราดีขึ้นจากก้อนเนี้ยหนึ่งเดือนเนี้ยผมจะได้ประมาณ ค่ารายได้นะประมาณ สี่หมื่น บาท ตอนนี้ผมขึ้นเป็น หกหมื่น กว่าบาทแล้ว
อืม
ต่อเดือน
ค่ะ
คือว่าเป็นผลสำเร็จของปุ๋ยอันเนี้ยที่ผมมาใช้เนี่ยอยากจะแนะนำให้เกษตรกรที่ที่ยังไม่เคยใช้นะ ลองใช้ดูว่า ปุ๋ยตัวเนี้ยกรดซิลิคอนตัวเนี้ยจะให้ผลประโยชน์อย่างไรบ้าง
ค่ะเกษตรกรก็ได้รับประสบการณ์ตรงนะคะจากพี่ธงชัยซึ่งเกษตรกรก็สามารถที่จะ
ครับ ครับ
ปรับเปลี่ยนนะคะในเรื่องของการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการปลูกพืชนะคะตอนนี้ก็ถือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพี่ธงชัยดีขึ้น
ครับ ครับครับ ดีขึ้นครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านเขากำแพงนะครับตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรคนเก่งนะครับที่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับนั่นก็คือพี่แสนทองและพี่สมนึกสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ลูกชายใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะถ้างั้นเราจะมาพูดคุยในเรื่องของที่ผมเกริ่นออกไปว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นอย่างไรครับเล่าให้ฟังพี่ปลูกอะไรทำ ทำสวนอะไรครับ
ปลูกมันแล้วก็ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยปลูกไว้เยอะไหมครับกี่ไร่ครับ
ทราบไร
สามไร่นะฮะงั้นอยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่ใช้ปุ๋ยเนี่ยใช้ปุ๋ยอะไรและลดต้นทุนอย่างไรที่พอใจนะครับลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ใช้ปุ๋ยกรดซิลิคอนกับปุ๋ยโปรวมกัน
ใช้แล้วรู้สึกความประทับใจไหมครับ
ประทับใจคือว่าดินมันฟู
อ่า
ดินฟูแล้วต้นมันเขี้ยวหน่อมันออกดี
หน่อออกดีต้นเขียว
หน่อออกดีต้นเขี้ยวแล้วก็มัน
เขียวทนเขียวนาน
เพิ่มเพิ่มผลผลิตให้เราด้วยอ่ะเพราะเราไม่ต้องใช้อย่างอื่นปน
อืม ครับ
ปุ๋ยอย่างอื่นเราไม่ต้องใช้ปนเลย มันจะใช้
อืม
อายุการใช้งานมันจะ ได้มากกว่ากันครึ่งต่อครึ่งคือว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีนี่เราใช้แค่สองเดือนสองเดือนต้นมันก็เริ่มตายแล้วใช่ป่ะ
ครับ อืม
แต่ถ้าใช้ ปุ๋ยโปกับไอ้ กรดซิลิคอนรวมกันนี่มันได้เพิ่มอีก มันเป็นสามเดือนบางทีก็สี่เดือน
อ๋อ อืม
บางทีก็ได้สี่เดือน
เมื่อก่อนกับปัจจุบันนี้ในเรื่องของหน่อเนี่ยปริมาณหรือว่าอะไรหรือว่าที่ไปขายเนี่ยมีผลกำไรดีกว่ากันยังไงครับ
มันมันได้เยอะกว่า อย่างเช้าหนึ่งเมื่อก่อนใช้เคมีได้ประมาณสักสี่สิบห้าสิบกิโล
ครับ
ต่อต่อหนึ่งวันนะ
ครับ
พอมาใช้ปุ๋ยโปกับปุ๋ยห้าดาว
ครับ
มันได้ แปดสิบถึงเก้าสิบกิโลต่อวัน
ขึ้นครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะงั้นมาถามในเรื่องของการใส่ปุ๋ยหน่อไม้ฝรั่งครับ ว่าเริ่มใส่ตอนไหนอย่างไร และใส่อะไรก่อนอะไรหลังครับ อยากให้เล่าให้ฟังฮะ
ก็ ตอนพักต้นเราก็จะใส่ปุ๋ยระเบิดดินไปก่อนระเบิดรากครับ
ระเบิด ครับ
แล้วพอหน่อไม้เริ่มเขียวเริ่มได้เก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะใส่
โอ้
ปุ๋ยโปโปพืชไปอีกทีนึงครับ
ครับ ระยะห่างกันนานไหมครับ ประมาณ
ประมาณสัก
สาม
สองสองสามอาทิตย์นะครับ
เลยประมาณนั้น ก็ในลักษณะการใส่ก็คือหว่านใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม ครับ ปุ๋ยเมื่อก่อน ปุ๋ยเคมีเนี่ย ที่ซื้อลงครั้งหนึ่งเนี่ย ใช้เงินประมาณเท่าไหร่เยอะไหม
ก็ ครั้งผมจะซื้อทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ สองกระสอบ
อาทิตย์ละสองกระสอบ
สองกระสอบที่ว่าใช้โปรกับ ห้าดาวเนี่ย
ครับ
มันมันอยู่ได้สองอาทิตย์
โอ
สองอาทิตย์ผมจะใส่หนเมื่อก่อนผมใช้อาทิตย์ละหน
้ ครับ อ๋อแต่ที่แตกต่างนอกจากลดต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยแล้ว
ครั้งหนึ่ง
ยังได้เพิ่มผลผลิตในเรื่องของผลผลิตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
<laughs>
แล้วหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยในการเก็บเนี่ยนะครับ เก็บผลผลิตเนี่ย ระยะเวลานานไหมกว่าจะเก็บได้หลังจากปลูกและให้ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยครับ
ก็ถ้าช่วงผักต้นเราก็ต้องผักต้นเดือนหนึ่ง
ครับ
พอนั้นเราพอเดือนหนึ่งเราก็มาเริ่มเก็บ พอเริ่มเก็บเราก็ให้ปุ๋ย
แล้วก่อนพักต้นนี่ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยใช้ระยะเวลานานไหมกว่าจะเก็บได้ ลงปลูกครั้งแรกเลยเนี่ยนานไหม
ปลูกครั้งแรกเลยนะ
ครับ
ก็นาน
นานใช่ไหม
นาน
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนเราถึงจะเก็บผลผลิตได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
พอหลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ยเราพักต้นเดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
เดือนหนึ่ง
แล้วค่อยเก็บใหม่ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เก็บใหม่
ครับครับ
อ๋อเก็บใหม่แล้วเก็บได้หลายงวดไหมครับ
ก็เก็บได้สามเดือน
เก็บได้สามเดือน
สามเดือนสี่เดือน
สามเดือนสี่เดือนบางทีถ้าต้นมันอยู่ระยะของต้นพืชที่
แล้วแต่
ครับ
เราใส่ปุ๋ย
อืมก็แสดงว่าตอนนี้ก็รายได้ดีดีมากขึ้น
รายได้ดีดี
ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ที่ผมมาถามเนี่ย ผมอยากจะถามอีกครั้งว่า ความประทับใจในการใช้ปุ๋ยที่ผสมกรดซิลิคอนเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่ประทับใจจริงๆนะครับ
ดินมันฟูแล้วท่อนง่าย ท่อนง่ายคือว่าหน่อมันก็ไม่ค่อยเสีย ไม่ค่อยหักไม่ค่อยเสียแล้วนอนเนิ่นมันก็ไม่ค่อยกวน
อืมนี่
หน่อมันจะช่วย
ครับนี่เป็นความประทับใจนะครับ
ใช่
งั้นผมจะถามลูกประทับใจอะไรครับ
ประทับใจว่า ยาก็ไม่ค่อยได้ฉีดครับยาฆ่าแมลงนะครับ
ครับ
ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นด้วย
อืม
ไม่ต้องเสียสุขภาพกับ การฉีดยาครับผม
ครับผมแล้วคุณแสนทองนะครับ
มัน พอใช้ปุ๋ยซิลิคอนนี้ต้นมันเขียวทนครับ
อืม
มันเก็บได้นาน
ครับ
ครับ
อืมท่านถ้าคุณผู้ชมที่เขาอยู่ทางบ้านเนี่ยเขา ปลูกหน่อไม้ฝรั่งใช่ไหมครับหรือว่าทำมันสำปะหลังเนี่ย
ใช่
แน่นอนครับเกษตรกรบางท่านเนี่ยเขาอาจจะลองผิดลองถูกและก็ยังหาอยู่ว่าทำอย่างไรถึงจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตช่วยบอกหน่อยนะครับบอกไปเพื่อเป็นวิทยาทานครับ ได้เลยครับบอกได้เลยครับ
ก็ลองมาใช้ ปุ๋ยกรดซิลิคอนกับปุ๋ยโปรวมกันดิ ถ้าไม่ไม่เชื่อก็ลองมาดูที่ไร่ก็ได้เพราะว่ามันใช้ได้ดีจริงๆ แล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น เดี๋ยว <laughs> ลองให้พี่น้องเกษตรกรลองใช้ดู
ครับ
กรดซิลิคอนกับปุ๋ยโปรรวมกันเนี่ยดีจริงๆ
ครับ คุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะครับว่านี่คือพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มีการใช้จริงลดต้นทุนจริงนะครับ คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพี่น้องเกษตรกรก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับในสำหรับวันนี้นะครับทางรายการของเราก็พาคุณผู้ชมมาพบกับเกษตรกรที่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและวันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบคุณพี่แสนทองพี่สมนึกและก็ลูกชายของพี่แสนทองพี่สมนึกด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้กิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเรามาเพื่อที่จะพูดคุยกับเกษตรกรที่ได้มีการทำเกษตรผสมผสานนะคะซึ่งเกษตรกรอยู่ข้างกิฟตรงนี้แล้วนะคะคุณพี่ศรีภัยค่ะสวัสดีค่ะค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะพี่กันหาค่ะสวัสดีค่ะ ปลูกพืชอะไรบ้างคะในพื้นที่
ก็มีหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
แล้วก็ มะม่วง มะนาว
เท่าที่กิบอืมเท่าที่กิบเห็น
มะละกอ ค่ะ
มะละกอแล้วยังมีข้าวโพดด้วย
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นพืชหลากหลายเลยทีเดียวนะคะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปที่พี่กันหานะคะการดูแลในการปลูกพืชแต่ละชนิดอย่างอันนี้ที่เรายืนอยู่นี่ก็คือเป็น หน่อไม้ฝรั่งใช่ไหมคะหน่อไม้ฝรั่งนี่เขาจะต้องมีการดูแลยังไงบ้างคะในการปลูกแต่ละรอบ
คือว่าเราต้องดู ระบบน้ำแล้วก็ดูใส่ปุ๋ยพรวนดินให้มัน
อืมค่ะเรื่องดินเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยหน่อไม้ฝรั่งนี่ปลูกรอบนึงนี่อยู่ได้
ครับ
นานขนาดไหนคะ
ประมาณสามสี่ปี
สามสี่ปีแล้วสามารถที่จะเก็บ ได้กี่รอบคะต่อ ต่อปีเก็บได้กี่รอบ
สามรอบ
สามรอบต่อปีเ
สามรอบ
ค่ะ
หรอคะ รอบหนึ่งนี่เก็บได้
สามเดือน
สามเดือน
ค่ะ
ก็ถือว่ารายได้ดีมากๆเลย ทีนี้การปลูกหน่อไม้ฝรั่งนี่เขาจะต้องมีการดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มันก็ ดูแลก็ใส่ปุ๋ย ปรับสภาพดิน
อืม
ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
แล้วก็ เปิดน้ำให้
อืม
ชุ่มๆหน่อย
ค่ะหน่อไม้ฝรั่งนี่เขาเป็นพืชที่ชอบน้ำ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เอ่อนอกจากการปลูกหน่อไม้ฝรั่งการปลูกข้าวโพดก็เช่นเดียวกันดูแลอย่างไรบ้าง
ค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันก็คือต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของดินเป็นหลักใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
การให้ปุ๋ยล่ะคะส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ
ค่ะ ตอนพักต้นอ่ะ พอถอนต้นเสร็จก็ใส่
อืม เป็นการช่วยปรับสภาพดินใช่ไหมคะ
ค่ะปรับสภาพดิน
ค่ะทีนี้การทำพืช หลายชนิดเนี่ยการปลูกพืชหลากหลายชนิดเนี่ยนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อที่จะเอ่อ
มันเป็นพืชหมุนเวียนค่ะ
อืม ยังไงบ้างคะ พืชหมุนเวียนหมายความว่าอ่าหน่อไม้ฝรั่งรอบนี้สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้
ค่ะ
และหลังจากที่เราพักต้นหน่อไม้ฝรั่งเราก็ยังไปเก็บผลผลิต
ข้าวโพด
แล้วก็
ข้าวโพดค่ะแล้วก็อะไรอีกคะ
มันครับ
มันใช่ไหมคะทีนี้การปลูกข้าวโพดนี่ส่วนใหญ่เนี่ยผลผลิตที่ได้นี่จะคุ้มไหมคะกับการลงทุนในแต่ละรอบ
คุ้มครับ
คุ้มลงทุนแต่ละรอบเท่าไหร่คะการปลูกข้าวโพด
ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันอ่ะ
อืมเรื่องอะไรบ้างคะที่ต้องลงทุนไป
ก็เริ่มตั้งแต่
ไถ
ไถปลูก
อืม
แล้วก็ถอดดอก แล้วก็ตอนเก็บ
เก็บเกี่ยว
อืม
ผลผลิตนะคะ
ค่ะ
เก็บเกี่ยว ก็ใช้ต้นทุนพอสมควรเหมือนกันเนี่ย
ค่ะทราบมาว่าที่นี่ค่าแรงนี่ไม่ได้เป็นรายวัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะต้นทุนค่าแรงงานนี่จะเป็น
เป็นชั่วโมง
ชั่วโมง
เป็นรายชั่วโมงชั่วโมงละเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ
อืม
บางครั้งก็ห้าสิบ
ทำไมถึงจะต้องเอ่อให้ค่าแรงเป็นรายชั่วโมงล่ะคะ
ก็เขา ต้องการทำงานเหมาอ่ะ วันหนึ่ง
อืม
ก็เหมาเป็นชั่วโมงไปเลย
จะมาสายมาช้าก็แล้วแต่มาเช้าได้เยอะ
อืม อืม
วันหนึ่งเขาก็ได้หลายชั่วโมง
อืม ค่ะ ทีนี้ไปรู้จักกับปุ๋ยอย่างไรคะ
ก็เห็นไร่ ข้างๆเขาใส่ ก็เลยลองเอามาใส่ดู
อืม ค่ะ ไร่ข้างๆที่เห็นนี่คือเขาปลูกอะไรอยู่คะ
ปลูกหน่อไม้ฝรั่งค่ะ
หน่อไม้ฝรั่งเหมือนกันปรากฏว่าไร่ข้างๆที่เราไปเห็นนี่มันเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ก็
แตกต่างจากหน่อไม้ฝรั่งเรายังไงบ้าง
ก็เห็นมันเขียวดี ก็เลยเอามาใส่ปรับปรุงดิน
อืม
เพราะปกติก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้ว
อืม ค่ะ แล้วผลผลิตที่ได้นี่คือ ดีใช่ไหมคะ แล้วเรื่องสภาพดินก็
ดินก็ดีค่ะ
เอ่อใส่ไปกี่รอบแล้วคะ
ใส่ไปสองรอบแล้วค่ะ
สองรอบผลที่แตกต่างกันเรื่องของดินนี่จากเดิมดินมีสภาพยังไงคะ
ตอนแรกก็ดินวัดได้เท่าไหร่สี่สิบ สี่สิบหกป่ะ
สี่จุดหก
สี่จุดหก
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็ห้าจุดหกห้าจุดแปด
อืม ค่ะ
แล้วก็หกค่ะ
ถือว่าสภาพดินนี่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้น ค่ะ
อ๋อ ก่อนที่จะนำปุ๋ยเราไปใส่เนี่ยก็มีเอ่อนักวิชาการมาตรวจวัดสภาพดินให้ก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะใช้เนี่ยวัดค่าดินได้ สี่จุดหก
ค่ะ
หลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ห้าจุดแปดแล้วก็หก
อ่ะห้าจุด ห้าจุดแปด แล้วก็ หก ถือว่าสภาพดินค่อยๆปรับแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาถามเกี่ยวกับเรื่องของพืชผสมผสานที่เราได้ปลูกเนี่ยค่ะ รายได้ในแต่ละรอบนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ อย่างหน่อไม้ฝรั่งเก็บได้รอบนึงได้เงินประมาณเท่าไหร่
รอบหนึ่งก็ประมาณ สองแสน
สองแสน
ค่ะ
ลงทุนสูงไหมคะ
ก็ประมาณสักแปดหมื่น
อืมก็ยังเหลือเนาะสามเดือนได้เงินขนาดนี้ก็ถือว่า
ค่ะ ค่ะ บางครั้งก็สองเดือนที่ได้สองแสนอะ
อืม อืม ค่ะทำไมการปลูกเอ่อ หน่อไม้ฝรั่งถึงผลผลิตประมาณสองเดือนสามเดือนแตกต่างกันยังไงช่วงไหนบ้างคะถึงสามารถจะเก็บดูจากความสมบูรณ์
ก็ตอนหน้าฝนค่ะ
อืม
ความสมบูรณ์ของต้นหน้าฝนมันจะเป็นเชื้อราง่าย
อืม
แต่ตอนหน้าเนี้ยไม่เป็น
อืม
ก็ได้สามเดือน
อืมมันฝเอ่อ
ต้น
หน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเขาเป็นพืชที่ชอบน้ำ
ค่ะแต่ว่าหน้าฝนอ่ะ
ใช่ไหมคะ
มันจะตกเยอะน้ำมันแฉะด้วย
อืมอ๋อน้ำมันขังมันก็จะมีปัญหา
ขัง อ่า แล้วก็เลยเป็นเชื้อรา
อืมค่ะ
ต้นเน่า
ค่ะ
ค่ะ
พี่กันหาคะในการทำการเกษตรทุกวันนี้นะคะเกษตรกรจะต้องคำนึงถึงเรื่องใดบ้างคะเนื่องจากว่าสภาวะผลผลิตราคาไม่แน่นอนเนาะทางรอดของเกษตรกรที่จะอยู่ได้ในการทำการเกษตรทุกวันนี้นี่ควรจะต้องปรับตัวยังไงคะ
หนึ่งต้องลดต้นทุนครับ
ก็คือต้องหาวิธีการที่จะลดต้นทุนให้ได้แล้วก็
ลดต้นทุน ปุ๋ยคอกอะไรมาใส่
อืมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มผลผลิตด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าค่าแรงในแต่ละรอบก็สูงเนาะ
ค่ะ
การที่เราจะเลือกใช้ปัจจัยการผลิตอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนด้วย
ค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรค่ะถึงเรื่องของการทำการเกษตรในปัจจุบันนี้เพื่อที่จะเป็นวิทยาทานถ่ายทอดให้กับเกษตรกรที่เกิดความท้อแท้ใจในทุกวันนี้ค่ะ
อยากให้เกษตรกรทุกคน ช่วยกัน หาวิธี ที่ประหยัดที่สุดในการทำเกษตรนะครับ แล้วก็ควรใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าใช้เคมีมากๆดินเราจะเสื่อมสภาพครับต่อไปมันจะดินเราจะเป็นดานครับ
สุดท้ายอยากจะให้พี่ศรีไพรนะคะได้บอกอะไรคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรถึงความประทับใจที่ได้นำตัวกรดซิลิคอนมาใช้ค่ะ
ก็ใช้แล้วก็ทำให้ดินร่วนดีค่ะแล้วก็ประหยัด
อืม
ต้นทุนด้วยค่ะ แล้วก็ใช้เคมีน้อยค่ะ
คุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าทั้งสองท่านนะคะก็ถือว่าเป็นเกษตรกรตัวอย่างค่ะที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพราะว่าเท่าที่กิฟเห็นนะคะแล้วก็ได้พูดคุยมาแต่ว่าทั้งสองท่านอาจจะพูดน้อยหน่อยนะคะเพราะว่าอาจจะพูดคุยถ่ายทอดไม่สะดวกแต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะคุณผู้ชมพื้นที่นี้นะคะก็มีการปลูกพืชหลากหลายนะคะเพื่อที่จะทดแทนในส่วนที่ ผลผลิตนะคะอาจจะได้ไม่คุ้มค่านะคะอย่างพืชตัวนี้ราคาตกเราก็จะได้ ราคาของพืชอื่นๆด้วยนะคะวันนี้ทางรายการก็ ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชผสมผสานขอบพระคุณค่ะ
ได้เวลาก็มาพบกัน ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงการปลูกพืชไร่ทุกๆชนิดเช่นข้าวโพดถั่วชนิดต่างๆใช้หมอพืชผักพืชไร่ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งใบสูตรสองใช้เร่งลูกเร่งหัวป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอพืชผักพืชไร่ชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอพืชผักพืชไร่บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว ป้องกันโรคทุกๆชนิดที่จะเกิดขึ้นกับพืชผักพืชไร่ และป้องกันแมลงได้ดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ทำนาปลูกข้าวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร แปด เจ็ด ห้า บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามสิบ
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวนาไม่ต้องห่วงฝนทิ้งช่วง ใช้หมอข้าวชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งรวงป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำ ควรใช้ร่วมกับหมอข้าวชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอข้าวบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ป้องกันหอยเชอรี่หนอนก่อทำให้ดินดีเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆ เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีมาก ใช้แล้วข้าวไม่ล้ม เมล็ดแกร่งน้ำหนักดี ผลผลิตเพิ่ม หนึ่งถึงสอง เท่าตัว เกษตรกรควรทดลองใช้ดู
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงใช้หมอปาล์มชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้บำรุงต้นให้ผลผลิตเร็วสูตรสองแก้ปัญหาผลร่วงผลลีบหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ฉีดพ่นแล้วจะทำให้ปาล์มออกผลทั้งปีคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอปาล์มชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอปาล์มบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาปาล์มกระเทยได้ผลดียังทำให้ต้นปาล์มออกลูกได้ทั้งปีไม่ขาดคอเพิ่มผลผลิตปาล์มจากสามตันเป็นแปดตันต่อไร่ต่อปีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้หมอยางชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งการเจริญเติบโตสูตรสองใช้เร่งน้ำยางป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่น้ำยางจะเพิ่มหน้ายางจะนิ่มกรีดง่ายคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอยางชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอยางบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาหน้ายางตายนึ่งยางอายุสามสิบห้าปียังกรีดได้ดีมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเมื่อก่อนใช้จอบเปลี่ยนมาใช้ถังแทนหมอยางบวกกรดซิลิคอนตราม้าเงาเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องตกใจ ใช้หมออ้อยชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งความหวานและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมออ้อยชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมออ้อยบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวสามารถผลิตอ้อยได้ถึงสามสิบตันต่อหนึ่งไร่แถม ซี ซี เอส เพิ่มขึ้นมากทำให้ขายได้ราคาดีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องกังวล ใช้หมอมันสำปะหลังชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งหัวและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอมันสำปะหลังชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอมันบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว ปลูกเพียง หก เดือนก็ขุดมันขายได้เลย แป้งเยอะ สิบห้า เดือนสามารถปลูกมันได้ สอง ครั้ง เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอผลไม้ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตรสองใช้เร่งดอกเร่งผลป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอผลไม้ชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอผลไม้บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวทำให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาลแถมออกดอกออกผลดีเยี่ยมยังทำให้มีรสชาติหอมหวานเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช
ก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่วกันเกษตรกรสุขสันต์มั่งคั่งก้าวหน้า ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเกษตรกรหัวลาพึ่งพาสมใจ